เอ้ายังไม่กลับอีกเหรอ
ครับก็สวัสดีตอนเที่ยง วันนี้ของอยู่ที่โรมาเนียนะครับตอนเที่ยงนะที่ประเทศไทยก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ก็ ทางเพจสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยก็จะพา FC ทุกท่านมาชม เทคบอลรอบ 16 คนสุดท้ายประเภทเดี่ยวหญิงนะครับจุฑาทิพย์กันทะธงนะครับจะพบกับทีมชาติเลบานอนนะครับ สำหรับชิงแชมป์โลกปีนี้ จัดอยู่ที่เมืองกูเซเยสนะครับ ประเทศโรมาเนียนะครับ สำหรับการแข่งขันก็จะมีการแข่งขันจนถึงวันที่ 7 เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าแต่ละประเภทก็เข้าสู่ในรอบลึกๆต่อไปนะครับ สำหรับประเภทคู่ผสมจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี่ยวหญิงเดี่ยวชายวันนี้จะเป็นรอบ 16 คนสุดท้ายเอาเริ่มทำการแข่งขัน ในเซตที่ 1 เลบานอนจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ ในชุดสีเหลืองนะครับจาก ประเทศเลบานอน โอ้เสิร์ฟลูกแรกไม่ผ่านเน็ตนะครับเสิร์ฟลูกที่ 2 ต้องใช้ทักษะอื่นนะครับสำหรับกติกาเทคบอลว่าไว้เช่นนั้นนะครับใช้ลูกหัวนะครับจุฑาทิพย์ลากมาฝั่งซ้ายของโต๊ะโอ้ เตะเบาๆแต่ว่าเลบานอนยังเก็บขึ้นมาได้แล้วก็ปาดขวาลงมาจุฑาทิพย์แก้ไข ให้ลงโต๊ะเขาใช้ด้วยลูกอกแก้ไขมาลากไปฝั่งขวาของโต๊ะสำหรับจุฑาทิพย์กันลูกนี้เลือกที่จะหยอดนะครับโอ้ ถือว่า ทำได้ดีครับลูกแรกแต้มแรกเป็นของจุฑาทิพย์กันทะธงหรือว่าหยกน้อยลำพูนนะครับ แรงกิ้ง ตอนนี้ก็อยู่เบอร์ 1ของโลกในเทคบอลเดี่ยวหญิงนะครับสำหรับจุฑาทิพย์กันทะธง ทีมชาติไทยนำอยู่ที่ 1-0 ยังเป็นเกมเสิร์ฟของเลบานอน เสิร์ฟด้วยลูกหัวจุฑาทิพย์ลากไปฝั่งขวาของโต๊ะแล้วก็โอ้โหพยายาม โหจะปาด ด้วยขวาแต่ว่าลูกไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของเลบานอนตามมาอยู่ที่ 1 เท่ากัน เป็นการแข่งขันในรอบ 16 คนสุดท้ายนะแพ้ตกรอบนะครับ ในประเภทเดี่ยวหญิง โอ้โหเลบานอนลูกนี้เสิร์ฟถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะนะครับถือว่า เสียนะครับสำหรับกติกาเทคบอลลูกที่ 2 มาใช้ลูกหัวลากไปฝั่งขวาของโต๊ะลูกนี้ปาดแรงโอ้เลบานอนยังเก็บขึ้นมาได้ แก้ไขด้วยลูก กลับไป จุฑาทิพย์ก็แก้ไขด้วยลูกหัวกลับมา โอ้โหยืนปาดด้วยขวาครับเลบานอน โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับ โกเมสนะครับจากเลบานอน เกมเสิร์ฟ แต้มสุดท้ายของชุดแรก จากเลบานอนคะแนนนำอยู่ที่2-1ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดีไม่ลงโต๊ะนะครับลูกที่2เสิร์ฟแก้ไข ด้วยลูกหัวนะครับตอนนี้ จุฬาทิพย์ลากมาฝั่งซ้ายของโต๊ะโอ้โหแล้วก็เตะซ้าย เลบานอนยังเก็บขึ้นมาได้แก้ไขด้วยลูกอก โอ้โหลงโต๊ะจุฬาทิพย์ลากไปฝั่งขวาของโต๊ะลูกนี้ใช้เท้าขวาหยอด โอ้ลากมาฝั่งซ้ายไม่ตายนะครับ แก้ไขกลับมาจุฑาทิพย์ จัดการด้วยเท้าขวาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ แต้มอยู่ที่2เท่ากัน กลับมาที่จุฑาทิพย์กันทะธงจะได้เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับลูกนี้เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น3-2ครบ4คะแนนจะต้องมีการเปลี่ยนเสิร์ฟทุกครั้งเสมอไปนะครับสำหรับกติกาเทคบอล โอ้โหพยายามลากมาฝั่งขวาของโต๊ะแล้วก็ปาดไม่ผ่านเน็ตนะครับเป็นแต้มของ จุฑาทิพย์กันทะธงขึ้นนำเป็น4-2โอ้เกมเสิร์ฟ2ครั้งถือว่าได้2แต้มนะสำหรับหยกน้อยลำพูน ลูกนี้โอ้เป็นเอ็ดบอลนะครับลูกนี้ ลูกเอ็ดบอลหมายถึงว่าเสิร์ฟถูกขอบโต๊ะนะครับจะได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1ก็ยังสามารถใช้เท้าได้อยู่นะครับสำหรับการเสิร์ฟถ้ากรณีเอ็ดบอลลูกต่อไปจะใช้เท้าไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่า เสิร์ฟ ต้องเสิร์ฟด้วยลูกเข่าโอ้โหเป็นเอ็ดบอล ในครั้งที่2นะครับเพราะฉะนั้น การเสิร์ฟถ้ามีการเอ็ดบอลอีกหนึ่งครั้งถือว่าเป็น double fault นะครับ ตอนนี้ต้องลงโต๊ะอย่างเดียวด้วยลูกเข่าเอาเปิดด้วยอกชงด้วยเข่า โอ้โหปาดด้วยขวาค่อนข้างจะดีจุฬาทิพย์กันทะธง โอ้โหพยายามจะใช้หัวแก้ไข แต่ว่าไม่ลงโต๊ะนะครับ เป็นแต้มของเลบานอนตามมาอยู่ที่3-4คะแนนสุดท้ายของชุดนี้ จุฬาทิพย์กันทะธงโอ้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ เสิร์ฟด้วยแก้กันด้วยลูกเข่าหรือว่าลูกสองเปิดอกชงเข่าโอ้พยายามจะปาดแต่ว่าลูกไม่ลงโต๊ะนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น5-3กลับมาที่เลบานอนจะได้เสิร์ฟนะครับ ทุก4คะแนนจะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสำหรับกติกาของเทคบอล โอ้ลูกแรกเสิร์ฟเท้าไม่ผ่านนะครับต้องเสิร์ฟแก้ไขลูก2ด้วยลูกหัวนะครับ มาแล้วครับซ้ายลำพูนทำงานแล้วครับตอนนี้ลากมามุมซ้ายของโต๊ะกระโดดฟาดซึ่งเป็นลูกฟาดประจำตัวของเขานะครับ ขาซ้ายจากเมืองลำพูนนะครับ เลบานอนเสิร์ฟแต้มตามอยู่ที่3-6 โกเมสนะครับจากเลบานอน ลูกแรกเสิร์ฟไม่ดี ลูกที่2แก้ไขด้วยลูกหัวนะครับโอ้โห ก็เป็นสูตรของเลบานอนนะครับเปิดด้วยหัวเลยว่า เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะเป็น double fault นะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยได้แต้ม เลบานอนเสิร์ฟคะแนนตามอยู่ที่3-7เปิดขวาชงเข่าขวา โอ้ ผู้ตัดสินบอกว่า โอ้โหเป็น side ball นะครับ ถ้าถูกข้างโต๊ะ แบบนี้แล้วก็ลูกลงพื้นหรือว่าขนานพื้นจะเป็น side ball นะครับเป็นแต้มของเลบานอนตามอยู่ที่4-7ลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าลูกเสิร์ฟแรกเป็น edge ball นะครับได้เสิร์ฟใหม่ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1ก็ยังสามารถใช้เท้าได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าลูกแรกเป็น edge ball นะครับ ยังเป็นการเสิร์ฟใน โอ้โหเสิร์ฟลงปลายโต๊ะค่อนข้างจะดีนะครับแต้มตามมาอยู่ที่5-7ครบ4คะแนนกลับมาอยู่ที่จุฑาทิพย์กันทธงจะได้เสิร์ฟคะแนนนำอยู่ที่7-5เอามาเหมือนกันนะครับลูกเสิร์ฟของทีมชาติไทย เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น8-5โอ้ลูกนี้ถูกเน็ตนะครับ ลูกที่2สังเกตนะครับจะเป็นการใช้เข่านะสำหรับจุฑาทิพย์กันทธง เปิดอกชงด้วยเข่า โอ้โหเขาหยอดมาเหมือนกันเราเข้าฝั่งขวาของตัวเราก็หยอดกลับคืนเขา แก้ไขด้วยลูกหัวกลับมาลากมาฝั่งซ้ายของโต๊ะ ซ้ายลำพูน โอ้โหก็ยังเก็บขึ้นมาได้นะครับสำหรับ โอ้ยแก้เข่าลง เราแก้ไขด้วยลูกหัวพอเป็นโอกาสเท้าขวาของเขาเราเปิดซ้ายชงขวาแก้ไขมาด้วยลูกเข่าแต่ว่าไม่ลงโต๊ะโอ้เป็นแต้มของเลบานอน โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสำหรับโกเมสจากเลบานอน ยังเป็นเกมเสิร์ฟของจุฑาทิพย์กันทธง แต้มนำอยู่ที่8-6โอ้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ ลูกที่2แก้ไขด้วยลูกเข่า ดูว่าเขาจะเปิดด้วยลูกอกแล้วชงด้วยเข่าขวาแล้วก็โอ้โหแล้วไม่เข้าจุดต้องแก้ไขกลับมาเป็นโอกาสของจุฑาทิพย์กันทธงล่างมาฝั่งซ้ายของโต๊ะ โอ้โหฟาดลงเต็มโต๊ะแล้วครับลูกนี้เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น9-6 โอ้ถ้าเข้า มุมซ้ายของโต๊ะมีโอกาสสูงนะครับสำหรับจุฑาทิพย์กันทะธง จริงๆแล้วถนัดทั้งสองเท้านะครับจุฑาทิพย์กันทะธงแต่ว่าเท้าซ้ายคือท่าไม้ตายของเขา9-6โอ้โหลูกนี้ปาดไม่ลงโต๊ะเหมือนกันนะครับสำหรับเลบานอนเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น10-6ครบ4คะแนนกลับมาที่เลบานอนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ คะแนนอยู่ที่6-10เป็นการแข่งขันในเซตที่1นะโอ้โหถูกปลายโต๊ะเป็นแต้มโอ้โหถือเสิร์ฟถือค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับเลบานอน คะแนนอยู่ที่7-10เป็นการแข่งขันในเซตที่1นะที่กำลังชมอยู่นี้ ลูกแรกเสิร์ฟไม่ลงโต๊ะลูกที่2แก้ไขด้วยลูกหัวนะครับสำหรับเลบานอน7-10ลากไปฝั่งขวาลูกนี้ ปาดขวาแต่ว่าไม่ลงโต๊ะนะครับ โอ้โห เลบานอนตามมาอยู่ที่8-10เป็นรอบ16คนสุดท้ายนะที่กำลังชมอยู่นี้เป็นการแข่งขันในเซตที่1โอ้เสิร์ฟดีแต่ว่าลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะครับลูก2ดูว่าเขา เสิร์ฟลูก2ได้ลูกหัวนะครับ โอ้เป็น double fault นะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น11-8โอ้ขออีก1แต้มในเซตนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทย เลบานอนเสิร์ฟ8-11โอ้โหลูกแรกเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ต ดูว่าลูกที่2ลูกหัวจาก เลบานอนจะทำงานหรือเปล่านะครับ8-11โอ้โหถูกปลายโต๊ะล่างมาฝั่งซ้ายของโต๊ะ โอ้จุลทิพย์ฟาดลงแต่ว่าเขายังเก็บขึ้นมาได้แก้ไขด้วยลูกอกกลับมาจุลทิพย์ จุนทะธงลูกนี้ ใช้ลูกหัวโอ้เขายังเก็บขึ้นมาได้เขาแก้ไขด้วยอะไรโอ้โหเป็นลูกเอ็ดบอลนะครับลูกนี้ไม่มีแต้มนะครับสำหรับแต้มนี้ต้องเล่นใหม่แล้วก็ต้องเสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับสำหรับกีฬาเทคบอล เลบานอนจะได้เสิร์ฟคะแนนตามอยู่ที่8-11ขออีก1แต้มทีมชาติไทยจะได้ เซตแรกนะครับ ลูกแรกเสิร์ฟไม่ลงโต๊ะลูกที่2ต้องแก้ไขด้วยลูกหัวหรือว่าลูกเข่าก็ได้แต่ว่าเลบานอนเลือกที่จะใช้ลูกหัว จุฑาทิพย์กันทะธงลากไปฝั่งว่า โอ้ลูกนี้แตะขวาหยอดเบาๆชนะไป12-8จบการแข่งขันในเซตที่1ทีมชาติไทยชนะไปก่อนนะครับในรอบ16คนสุดท้าย โอ้โหถือว่า เลบานอนก็ เล่นใช้ได้นะครับในรอบนี้
初めの方多分な、あの、そうやと右あんま打ってない。
เริ่มการในเซตที่2นะครับ จุฑาทิพย์กันทพงศ์ลูกนี้จะได้เสิร์ฟก่อนเนื่องจากว่าเซตแรก เลบานอน ได้สิทธิ์เสิร์ฟในเซตที่1ไปก่อนครับ แก้ไขด้วยลูกที่2เปิดอกชงเข่าขวา หยอดกลับมาเป็นโอกาสของจุฑาทิพย์กันทพงศ์ลูกนี้ใช้ลูกหัว เขาตีโต้ครั้งเดียวด้วยเท้าขวา โอ้โหลูกนี้เราฟาดไม่ลงโต๊ะนะครับ เป็นแต้มของเลบานอน ลูกแรกยังเสิร์ฟไม่ดีนะครับต้องแก้ไข ด้วยลูกเข่ากลับมาโอ้โหลูกสองเข้าไม่เข้าข้างโต๊ะ เราลากเข้าข้างโต๊ะเราเป็นเท้าขวาเลือกที่จะหยอดนะครับ โอ้ต้อง ขอโทษ FC ทุกท่านนะครับก็จริงๆแล้วทีมนักกีฬาทีมชาติไทยที่กำลังแข่งอยู่นี้ไม่ใช่เลบานอนนะครับพอดีข้อมูลที่เขาส่งมาให้พอดีก็เลยไปสืบสอบมาแล้วดูแล้วไม่น่าใช่เลบานอนครับสรุปแล้วเป็นโคลอมเบียนะครับโคลอมเบียนะครับขอโทษด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำไมเล่นไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสำหรับ โคลอมเบีย เพราะว่าเลบานอนก็ไม่น่าจะดีถึงขนาดนี้เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ สรุปแล้วที่กำลังแข่งขันนี้ เป็น ทีมชาติโคลอมเบียนะครับโคลอมเบียนะครับ คะแนนตอนนี้อยู่ที่4เท่ากัน ในการแข่งขันในเซตที่2ในเซตที่1เราชนะไปก่อนนะครับที่กำลังชมอยู่นี้นะครับ จุฑาทิพย์กันทธงจะได้เสิร์ฟ คะแนนอยู่ที่4เท่ากันลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเอ็ดบอลนะครับ ได้เสิร์ฟลูก ครั้งที่2ของครั้งที่1ครับโอ้โหลูกนี้ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น5-4โอ้โหลูกนี้ถูกเน็ต แล้วลงโต๊ะก็ถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล ต้องห้ามถูกเน็ตนะครับ คะแนนทีมชาติไทยขึ้นนำตอนนี้อยู่5-4เปิดอกชงเข่าขวา โอ้แล้วพยายามจะปาดแต่ไม่ลงโต๊ะนะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น6-4โอ้ต้องขอโทษ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมชาติไทยที่กำลังแข่งขันอยู่นี้ไม่ใช่เลบานอนครับเป็นทีมชาติโคลัมเบียนะครับโคลัมเบีย ถือว่า ฝีเท้าถือว่าไม่ธรรมดาครับตอนนี้โคลัมเบียต้องขอเวลานอกนะครับ คะแนนตอนนี้ตามไทยอยู่ที่4-7ชิงขอเวลานอกการขอเวลานอกจะได้ขอเวลานอกได้1นาทีนะครับ แล้วก็การแข่งขันระหว่างเซตก็จะมีการพักแค่1นาทีนะครับสำหรับกติกาเทคบอลที่ FC ท่านใด กำลังศึกษากีฬาเทคบอลนะครับก็ทักษะพื้นฐานง่ายๆนะนักกีฬาเทคบอล นักกีฬา1คน นะครับ1คนนะครับจะ เล่นซ้ำทักษะเดิมไม่ได้นะครับ จะเล่นทักษะซ้ำทักษะเดิมไม่ได้เส้น เล่นเท้าซ้ายเสร็จปุ๊บจะมาเล่นเท้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะถือว่าเสียแต้มนะครับแล้วก็กติกาที่ น่าจะรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่บาง FC บางท่านอาจจะดูแล้ว ว่าทำไมนักกีฬา เวลาตีโต้ซ้ำไปซ้ำมาน่ะ ต้องห้ามซ้ำท่าเดิมเวลาตีโต้สมมุติ นักกีฬา ทีมชาติไทยใช้หัวไปแล้วเราถูกตีโต้กลับมา แล้วเราจะใช้หัวอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เราต้องใช้ทักษะอื่นข้ามนะครับก็กติกาพื้นฐานของกีฬาเทคบอลก็จะประมาณนี้นะครับ หมดเวลานอกหมดเวลานอกก็จะ เป็นเกมเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีโคลัมเบีย โอ้โหถูกจิ้มไปครั้งเดียวโอ้โหตีโต้ด้วยเท้าขวาเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น8-4โอ้โหรู้ว่าเขาจะหยอดจุฑาทิพย์ก็ไปอยู่ข้างโต๊ะแล้วก็ถีบกลับครั้งเดียวนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยกลับมาอยู่ที่โคลัมเบียนะครับจะได้เสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟไม่ดีนะครับลูกแรกแต้มตามที่ไทยอยู่ที่4-8ในเซตที่1ทีมชาติไทยชนะไปก่อน10ในเซตที่1นะครับเป็นการแข่งขันในรอบ16คนสุดท้าย ประเภทเดี่ยวหญิงนะครับ จุฑาทิพย์กันทะธงลูกนี้ลากมาฝั่งเขาตอนนี้ โอ้ใช้เท้าขวา ด้านในโหเล่นค่อนข้างที่จะแรงแล้วเปิดไม่ขึ้นเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น9-4แต่ยังเป็นเกมเสิร์ฟของโคลัมเบียนะครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟลูกแรกไม่ค่อยดีแล้วครับสำหรับโคลัมเบียแต่เซตเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะเสิร์ฟได้ดี ลากมาฝั่งขวาของโต๊ะอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้เลือกที่จะ หยอดนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทย10-4โอ้ก็เครื่องเริ่มร้อนดีกว่านะครับเนื่องจากว่าที่ โรมาเนียตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับอยู่ในโรงยิม ก็ยังมีอากาศรู้สึกว่าเย็นๆอยู่นะครับ โคลอมเบียจะได้เสิร์ฟ คะแนนอยู่ที่4-10 เข้าซ้ายเปิด ขวาแล้วก็ชงเข้าซ้ายแก้ไขด้วยลูกหัวโอ้โหยังลงโต๊ะอยู่นะครับสำหรับโคลอมเบีย อ๋อเราเล่นลูกแรงนะครับลูกนี้เขาจะเข้ามาเก็บหยอดแต่เราเล่นลูกแรงนะครับเขาเปิดไม่ขึ้น แมตช์พอยต์ของทีมชาติไทยตอนนี้โคลอมเบียจะได้เสิร์ฟ 4-11 เป็นการแข่งขันในเซตที่ 2 ลูกนี้เสิร์ฟดีจุฑาทิพย์ต้องแก้ไขด้วยลูกหัวโอ้โหแต่น้ำหนักขาดนะครับเป็นแต้มของโคลอมเบียตามมาอยู่ที่ 5-11 ครบ 4 คะแนนกลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟคะแนนนำอยู่ที่ 11-5 เป็นการแข่งขันในเซตที่ 2 นะที่กำลังชมอยู่นี้ อ๋อลูกนี้ถูกเน็ตนะครับถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะนะครับถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับ ต้องแก้ไขด้วยลูกที่2นั้นจุฑาทิพย์กันทธงจะใช้การเสิร์ฟเข่าเป็นลูกที่2นะครับเป็นการแก้ไข โคลอมเบียแก้ไขด้วยเข่ามา โอ้โหลากมาขวาแล้วก็ปาดซ้ายโอ้เขายังเก็บขึ้นมาได้ โอ้แก้ไขไม่ลงโต๊ะนะครับโอ้โหจบในการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมชาติไทยชนะไป 12-5 สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะ โคลอมเบียนะครับโคลอมเบียไป 2-0 เซตนะครับก็สุดท้ายก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะที่เซตแรกทาง ผู้ให้ข้อมูลให้แอดมินมาบอกว่าเป็นเลบานอนเลบานอนไม่ใช่นะครับเป็นโคลอมเบีย